จินเคลื่อนไหวกลางไอจีหนิงปณิตาหลังแซนโผล่เหน็บงานนี้มีสะดุ้งแน่นอน หลังจากที่จบการแถลงทางด้านแซนวิศาพัชเคลื่อนไหวโพสต์รูปภาพคู่กับกระติก ขณะที่อยู่บนรถนั่งยิ้มร่าพร้อมระบุข้อความเอาไว้ว่า เป็นกำลังใจให้กันและกันหน่อยใครจะพูดถึงเรายังไงสุดท้ายความจริงจะปกป้องพวกเราเอง ปัจฉิมลิขิต ออกความเห็นได้ตามสะดวกเลยนะคะล่าสุดทางด้านหนิงปณิตาแชร์รูปภาพของแซนวิศาพัชรูปคู่กระติกพร้อมทั้งหนิงปณิตา ยังได้โพสต์ข้อความเอาไว้ว่าดีใจด้วยนะคะตำรวจแถลงแล้ววันนี้ว้าวยิ้มออกแล้วเนอะ เป็นกำลังใจให้เช่นกันว่าความจริงจะปกป้องเราเอง บนโลกใบนี้บางสิ่งอาจไม่ยุติธรรมแต่กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ จากนั้นทางด้านแซนวิศาพัชโผล่คอมเมนต์หนิงปณิตากลางไอจีเอาไว้ว่าขอบคุณค่ะพี่หนิง ซึ่งก็มีทางด้านชาวเน็ตเข้ามาตอบกลับอย่างมากมายดูไม่ออกจริงๆหรือว่าหมายถึงอะไร คิดบวกมากค่ะเขาด่าไม่ได้ชมและไม่เพียงเท่านั้นทางด้านแซนวิศาพัชยังได้คอมเมนต์ตอบกลับชาวเน็ตอีกว่าคงไม่ใช่นะคะเพราะแซนไม่ได้ ไม่รู้จักเขาเป็นการส่วนตัวเขาคงไม่แย่ถึงขนาดมาว่าคนที่ไม่รู้จักในขณะที่ตัวเองก็ไม่ได้รู้ความจริงนะโค แต่ยิ่งทำเอาแซนวิศาพัชโดนทัวร์ลงอย่างหนักซึ่งงานนี้ทางด้านจินจรินเคลื่อนไหวกลางไอจีภรรยาหนิงปณิตาโดยได้เข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่า ตัวจริงมันนั่งรถตู้สบายใจจังส่วนตัวปลอมก็ไปเดินเล่นแถวบึงแถวสวนสาธารณะแทนหรืออาจจะเป็นที่มาของ 555 2 คนพอดีเอาไปคนละชื่อ